อ่าก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่าอาจจะสั่นๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออาจจะสั่นๆหน่อยเพราะว่า <laughs> ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาก็ถือเอา ก็เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ก็มาเลาะเบิ่งพี่น้องมาเลาะเบิ่งป่าอ้อย <laughs> มาเบิ่งว่าสิมีการเผาบ่ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าเนาะมันเป็นฤดูกาลมันก็ คือว่าล่ะมันมันไม่มีทางเลือกนะเรื่องต้นทุนนี่ล่ะเฮ็ดอ้อยเฮ็ดหยังก็ได้ เออเราก็ไม่ว่ากันนะเนาะ เออแต่ถ้าบอกว่ามันเป็นมันมันมันดีบ่เผา ถามว่า มันก็ มันก็ไม่ดีหรอกพี่น้องเพราะว่ามันก็เกิดผลกระทบเออเป็นมลพิษมลภาวะทางอากาศนะเนาะ เออแต่ก็ทำยังไงได้เลย เออสำหรับ สำหรับรายย่อยมันก็มันก็ติดขัดเรื่องต้นทุนนี่แหละพี่น้อง เออก็คือว่าละมันถ้าอะไรที่มันขาดทุนนี่ มันก็บ่มีไผอยากเฮ็ดหรอกแม่นบ่เออเขาก็เลยต้องลดต้นทุนอืมก็ไม่ว่ากัน เออแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเผาเด้อพี่น้องเด้อเออเพราะว่าช่วงนี้เขาก็เล่นจริงจับจริงพี่น้องเออช่วงนี้มาตรการภาครัฐ เออภาคส่วนต่างๆนี่เขาก็จับเด้พี่น้อง เออสำหรับคนที่เผาอ้อยก็จับเด้เอออย่าไป อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเผาเด้อพี่น้องเด้อเอออดทนเอาคือว่าล่ะอาชีพเกษตรกรเราเออมัน ตอนนี้อาชีพเกษตรกรนี่มันมันต้องมันต้องเริ่มปรับตัวแล้วแหละเริ่มปรับตัวแล้วแหละเออค่อยๆขยับปรับตัวเออปรับตัวไม่ได้ก็ปรับใจเออปรับใจไม่ได้ก็ทำใจแล้วกันพี่น้อง เกษตรกรเฮามันบ่มีทางเลือกเนาะ เออตัวเล็กตัวน้อยส่วนมากก็ได้เออส่วนตัวใหญ่ๆไอ้เกษตรกรรายใหญ่เขาก็บ่ค่อยมีผลกระทบหยังดอกเพราะว่าเขามีเครื่องมือเครื่องจักรเนาะ เออเขามีรถตัดอ้อยเออเขามีรถไถเขามีอุปกรณ์ต่างๆ เออส่วนเกษตรรายย่อยก็ ทำใจไปพี่น้อง เออมันแนวใดล่ะมัน คือ เสียงของคนจนมันไม่ดังคือว่านั่นแหละเนาะเออบางทีนี่ เราพูดอะไรไปนี่ มันก็อาจจะไปขัดหูขัดใจเออสำหรับคนที่เขามีต้นทุนเออสำหรับคนที่เขาไอ้มีเงินเออแต่สำหรับ เกษตรรายย่อยก็ผมเชื่อว่าก็คงจะเข้าใจอะเนาะเออแต่ก็ย้ำอีกทีนึงพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปเผาเด้อพี่น้องเด้อมันมันมันเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เออ สองจุดห้า หรือ สามจุดแปด ยังก็บ่รู้แหละเออถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเผาเออก็ ค่อยๆประยุกต์ปรับเอาพี่น้อง เออ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องมาพูดถึงเรื่อง บ้านนอกของนาเฮานี่แหละเออก็คือผมก็ลงคลิปไปก็หลายคลิป เออเกี่ยวกับไอ้ถามมาอยู่บ้านนอกเฮาก็ต้องประหยัดนะเนาะ เออแต่ก็มี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาว่าถ้าประหยัดแบบนั้นนี่ เฮาสิมีรถป้ายแดงเฮาสิมีเฮือนหลังใหญ่คือเขาบ่เฮาสิมีเงินใช้บ่เพิ่นว่า อ่า ก็ถามว่ามัน มันมีเงินใช้บ่ มันก็ไม่ค่อยมีดอกพี่น้อง เออ มันก็บ่ค่อยมีดอก เออ แต่ทีนี้เฮาก็เฮ็ดแนวใดล่ะ ก็ต้องประหยัดพี่น้อง เออ คือผมบอกเลยว่าถ้ามาอยู่บ้านนอกเรานี่ ถ้า ถ้าสิใช้เงินแบบคืออยู่ในเมืองนี่ มันเรื่องยาก มันเป็นเรื่องยากพี่น้อง เออ ผมบอกเลยว่า ถ้ามาอยู่แบบเมาะๆแมะๆบ้านนอกเฮานี่ แล้วคิดว่าสิอยากได้รถคันใหม่ เออ อยากได้บ้านหลังโตนี่ เซาคิดโลดพี่น้อง เออ เซาคิดโลด เออ มันเป็นไปบ่ได้ดอก เออ ก็เนื่องด้วยอิหยังล่ะ เนื่องด้วยรายได้พี่น้อง เออ เพราะว่ารายได้มันก็เบิ่งเอาวะ แบบเนี้ยเกษตรก็ปีละครั้ง เออ แถมยังมาโดนไอ้กดดันอีก เออ มันหลายๆอย่างพี่น้อง แล้วอย่างนี่สำคัญก็มันบ้านนอกเฮาน่ะพี่น้อง มันบ้านนอกเราน่ะมันไม่มีรายได้สำคัญมันมันอยู่จุดนี้จุดเดียวแหละ เออ บ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อก็จริง แต่มันก็ไม่มีรายได้พี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่ มาอยู่บ้านนอกเฮานี่ บอกเลยว่า อยู่แบบเมาะๆแมะๆนี่ได้พี่น้อง เออ แต่ถ้าสิมีอยากได้รถป้ายแดง เออ อยากสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันมีฐานะมากขึ้นนี่ ยากพี่น้อง ยากอยู่ เออ ด้วงเนื่องด้วยอะไรล่ะ เนื่องด้วยบ้านนอกนี่เฮ็ดแต่เกษตรพี่น้อง เออ ก็รู้ๆอยู่รายได้ของเกษตรกรนี่ มันน้อยพี่น้อง มันตกต่ำ เออ รายได้ต่ำแต่ว่าต้นทุนสูง เออ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ มัน มันเป็นไปได้ยากพี่น้องที่จะ ที่จะรวยจากเกษตร เออ ผมก็เคยแนะนำมาแหละสำหรับใครที่อยากจะคิดสิมาอยู่บ้าน เออ แล้วอยากจะมีรายได้นี่เฮ็ดอิหยังแหน่ก็มี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มา ผมก็เคยบอกไปแล้วแหละ ก็คือถ้าอยากจะได้รายได้ลงทุนน้อยๆ แล้วได้กำไรเยอะๆน่ะ ก็คือเฮ็ดแพลตฟอร์มออนไลน์นี่แหละพี่น้อง เออ สำหรับช่องใหญ่ๆเขาก็รายได้เยอะอยู่แหละ แต่สำหรับช่องช่องเล็กๆแต่คืออย่างของผมนี่ก็มันก็พอจะได้ค่าขนมพี่น้อง เออ พอได้ค่าขนมพอได้ค่าน้ำมัน มันบ่ได้อิหยังมากมายดอก เออ ช่องของเรามันไม่ได้ไม่ใช่ช่องใหญ่เหมือนไอ้ไอ้เชฟกระทะห้างเนาะ เออ เชฟกระทะห้างเพิ่นนี่โอ้ย ได้เดือนละห้าแสนพู้นเด้พี่น้อง เออ เชฟกระทะห้างเพิ่นนี่ตอนนี้กำลังดังในแพลตฟอร์มออนไลน์เลย เนี่ยเรื่องไอ้ไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวนี่แหละ ได้เดือนละห้าแสนเลยนะพี่น้อง เออ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เออ นี่นี่แหละจึงเป็นอีกหนึ่งแนวทาง เออสำหรับใครที่คิดจะมาอยู่บ้านเนี่ยผมบอกเลยว่าต้อง ต้องเรียนรู้ทางออนไลน์เนี่ยจักหน่อยพี่น้อง เออทำช่อง YouTube ก็ได้ เออหรือว่าทำแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้ เออเฮ็ด เออถ้ามีคนดูมีคนติดตามมันก็มันก็พอมีรายได้เข้ามาบ้างพี่น้อง เออ แต่ถามว่ามัน เหมือนช่องของผมช่องเล็กๆแบบเนี้ย มันก็ มันก็ได้แค่นิดๆหน่อยๆพี่น้อง มันบ่ได้หลายอิหยังมากมายดอก เออ เพราะว่ายอดดูผมก็ไม่ได้เยอะเป็นล้านเหมือนของเขาเนาะ ถ้าเขายอดดูของเขาเป็นล้านนะห้วย โอ้ อันนั้นเขาได้หลายพี่น้อง เออ เขาได้ โอ้ เดือนเดียวเนี่ย เดือนเดียวของเขาน่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเราจะได้ทำ ทำกี่ปีถึงจะได้เหมือนเขา เอาอย่างซี่ซะ เออ แต่ก็ยังดีอะเนาะ เพราะว่า เป็นอาชีพเสริมพี่น้อง เออ ยึดเป็นอาชีพเสริม เออ ส่วนอาชีพหลักของเฮาก็ ถ้ามีงานประจำก็ดีพี่น้อง เออ เฮ็ด ให้มันไอ้รายได้นี่เข้าหลายๆทางมันสิดีพี่น้อง อยู่บ้านนอกเฮามัน มันไม่มีลู่ทางอะไรเลยนะ เออ นอกจากแพลตฟอร์มออนไลน์นี่พี่น้อง เออ ผมดู ดูแล้วนี่ ถ้าแพลตฟอร์มออนไลน์นี่ ถ้าใครทำได้ ถ้าใครสร้างตัวตนในแพลตฟอร์มออนไลน์ได้นี่ มันจะเป็นอีกหนึ่งก้าวแรกนะพี่น้อง ที่ ที่ ที่เราสามารถสร้างรายได้ เออ จากแพลตฟอร์มออนไลน์ เออ คือเงินมันอยู่ในอากาศนั่นแหละ เออ มันอยู่ที่ใครจะไขว่คว้าเอาแค่นั้นเองพี่น้อง เออ ก็แนะนำพี่น้องสำหรับใครที่คิดอยากจะมาอยู่บ้านก็ ต้องมี รายได้ ต้องมีรายได้ เออ คือถามว่าจะรอเกษตรอย่างเดียวนี่ ยากอยู่พี่น้อง เออ มันต้องหารายได้หลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นรับจ้าง งานประจำ เฮ็ดเกษตรอิหยังควบคู่กันไปทุกๆอย่างพี่น้อง เฮ็ดหลายหน้างานเลย เออ เพราะว่ามันได้ เงินก็อย่างละนิดอย่างละหน่อย เออ แต่ว่าถ้ามันหลายๆทางเข้ามา เออ มันก็ได้เงินหลาย เออ ก็ ฝากไว้แล้วกันพี่น้องสำหรับใครที่คิดอยากจะมาอยู่บ้าน เออ สำหรับใครที่คิดว่า มาอยู่บ้านนอกแล้วนี่ มันสิพอกินพออยู่บ่ มัน มัน มันก็อยู่ที่แต่ละคนพี่น้องสิไขว่คว้า เออ หาความรู้สิหาเงินแนวทางใด เออ ก็ลองพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง เออ คือเรา เฮาต้องแนวใดล่ะ เฮาต้องดิ้นรนน่ะเนาะ เออ ถ้าเราคิดแต่ว่า มันไม่มีลู่ทางกะ มันก็คือสิบ่มีลู่ทางนั่นแหละ เออ แต่ถ้าเราคิดว่ามันจะต้องทำได้นี่ มันก็ทำได้พี่น้อง เออ ถ้าเรา ถ้าเราสู้สักอย่างอะ ผมเชื่อว่า ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเฮาดอก เออ ถ้าขอแค่ว่าเฮาลงมือทำลงมือเฮ็ด เออ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกคน เออ ก็สู้กันไป ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ